สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพา พี่น้องไปแอวนะครับฝั่งสปป.ลาวนะครับเราจะไปตรงที่อำเภอเชียงแสนนะครับจะข้ามด่านตมตรงนั้น วิธีการข้ามด่านนะครับไม่ได้ยากเลยนะครับพี่น้องเพียงแต่พี่น้องมีบัตรประชาชนหนึ่งใบ นะครับแล้วเอาไปแลกรับเอกสารผ่านแดนนะครับ ก็ต่อคนก็ สามสิบห้าบาท เสร็จตรงนั้นแล้วพี่น้องก็ไปที่ ด่านตมนะครับ ไปสแกนลายนิ้วมือสแกนใบหน้า เสร็จเรียบร้อยพอผ่านตรงนั้นก็ไปซื้อตั๋วเรือนะครับซึ่งตั๋วเรือจะคนละเจ็ดสิบบาทนะครับต่อคน เสร็จเรียบร้อยก็ขึ้นเรือแล้วก็นั่งเรือไปใช้เวลาประมาณสักห้านาที ก็จะถึงฝั่งสปป.ลาวนะครับ การข้ามพรมแดนตรงนี้นะครับในราคาหลักร้อย เบ็ดเสร็จ แต่ละคนนะครับจะใช้สตางค์นะครับอยู่ที่สองร้อยสามสิบห้าบาท ก็ที่จริงแล้วไปได้สามวันสองคืนพี่น้องครับแต่ผมไปแค่ วันเดียวนะครับภายในวันก็คือ กลับจากประเทศลาว ก่อนสองทุ่มนะครับ คนก็จะมีกฎเกณฑ์ของคนตรงนี้ ก็กลับมาให้ทันสองทุ่มก็แล้วกันนะครับต่อวัน นะครับแต่ถ้าจะไปพัก ก็จะ สามวันสองคืนในราคานี้เลยพี่น้องคุ้มค่าครับ พอขึ้นฝั่งสปป.ลาวแล้วนะครับพี่น้องก็ต้องเอาเอกสารที่ได้มาจากฝั่งไทยนะครับ ไปที่ ด่านตมของสปป.ลาวแห่งกรรมนะครับเอาไปยื่นให้เจ้าหน้าที่เปิ้น พี่น้องต่อคนก็จะเสี่ยงสตางค์แห่งห้าสิบบาทนะครับ ตรงนั้น เสร็จเรียบร้อยก็จะเข้าใน เขต พื้นที่ของประเทศสปป.ลาวอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ พอเรามาถึงแล้วนะครับจะเดินทางไปที่ไหนก็ไปเจรจากับกับรถนะครับ ต่อรองเปิ่นว่าจะไปเป็น นำเที่ยวไปส่งเป็นสถานที่หรือว่าจะเหมา วันนี้เนี่ยผมไปเหมาเอานะครับเหมาลำ ก็ในราคาห้าร้อยบาทนะครับ เสร็จเรียบร้อยเปิ่นก็จะพาไปแอวเป็นสถานที่ไปแล้วแต่นะครับสามสี่ที่ นะครับก็มีอยู่ที่หนึ่งที่เข้ามาได้นะครับเพราะว่าคนขับ เปิ่นมันมีบัตรนะครับแบบมีบัตรอนุญาต อ่าก็เลย ได้แอวตามสถานที่ที่อ่าเปิ่นพาไปได้นะครับ ก็ ไปเจอตลาดนะครับเปิ่นฮ้องว่า อ่าเป็นงานนะครับเพิ่นจัดงานขึ้นมาคล้ายๆงานฤดูหนาวนะครับ อ่าเป็นชื่อว่างานดอกงิ้วบานนะครับ ก็คล้ายๆงานฤดูหนาวมี อ่ามีปลาโป่งมีขายสินค้าทุกอย่างนะครับเหมือนงานฤดูหนาวบ้านเรา ขอให้พี่น้องได้รับชมกันกันแล้วกันนะครับ ขับรถฝึกขวานะครับพี่น้อง <laughs> ขับรถฝึกขวาถ้ารถมาเองน่าจะลำบากอยู่ครับ บัดชินพื้นที่ตัว แล้วก็ บางหูจักเส้นทางนะครับเนาะ ขับรถอาจจะลำบากหน่อย
ชัยนาทาว ไม่ได้ไปเถอะไอ้เขายังไม่ได้ไปเลยที่ไหนอ่ะ
อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
อ๋ออยู่ตีนกันนะไป
ไปเลี้ยวเลี้ยว อ้อม
ไปไปมาแล้วกะ
ครับไปไหมผมไปไหมแล้วอ้อมไหม
เดินเอากะ
เดินนะครับ
ตอนนั้นไอ้เขากับหมูตีเขานั่งรถอ่ะ ไอ้เขานั่งรถเอาอ่ะ
ห้าร้อย
ห้าร้อย มัน
สองชั่วโมงสอง
ตะกี้ไปเข้าปุ้นไอ้คนขับรถมันมีบัตร แต่มือเข้า เข้ามันได้
ไอ้เท่าของเรื่องนะ
อืม
แต่เขาผมเล่นไว้เราอ่ะ
อันนี้งามนี่นี่เดินเลาะเข้าไปทางไหนได้นะ หมูมันน่าจะมีทางเข้าอ่ะเนี่ย เดินเลาะแหวดท่านได้เลยงามเออ อืม อันนี้จะเป็น คาสิโนหมดเลยกะครับ เนาะ น่าจะแม่นหมดเลยนะเนี่ย เป็นแหล่ง ของคนที่เป็นเล่น อ่าเสี่ยงโชคนะครับของคนที่เป็นเสี่ยงโชค เป็นคาสิโน แหล่งใหญ่ที่สุดมันก็ครับ คิงโรมันอ๋อ
ก่อนกลับนะครับ ก็นั่งอยู่ฝั่งสปปลาวแล้วก็มองไปยังฝั่งของประเทศไทยเรา ครับสวยงามนะครับสวยงาม โอกาสหน้านะครับ ก็อาจจะมาพักค้างคืนสักสองคืนรอบนี้ก็เซอร์เวย์ดูก่อนครับ ฝากพี่น้องช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ